หลังจากพายุร้ายได้ผ่านพ้นไป เช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น ทุกชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป เส้นทางของแต่ละคนล้วนแตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน จุดหมาย นั่นก็คือความสำเร็จในชีวิต พวกเราเองก็เหมือนกัน ที่ผ่านมาทั้งเรื่องดี และเรื่องร้าย เรายังคงจดจำมันได้ จนถึงวันนี้ เอ๊ะ นี่ผมเผลอนั่งอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย นึกถึงเรื่องเก่าๆซะเพลินไปเลย จริงสินะ ผมเคยบอกใช่ไหม ว่าผมไม่เชื่อที่เขาบอกว่าวันเวลาดีๆ มักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้ ผมชักเริ่มเชื่อแล้วล่ะ แล้วคุณล่ะ
มันไม่เข้าใจที่ใครบอก เจอมาเท่าไรก็ไม่เกี่ยว มุมมองความรักฉันเองไม่คล้อยตามใคร ทำไมบางคนต้องบนบาน บางต้องให้พระท่านอวยพร ทำไมทำไมเพื่ออะไรไม่รู้จริงๆก็ความรักฉันมันไม่เคยเรียกร้องใคร ตอนมาเจอเธอจนได้รักและยังรักกันอยู่รู้ดี ไม่ใช่พระเจ้าประทานเธอมาให้ฉัน ไม่ใช่พระเจ้าที่ทำเราให้พบ กัน ดาวนี้บนฟ้าว่าไปได้ทั้งนั้น จะรออยู่แล้วเหตุผลไม่อยากรู้ ไม่ใช่พระเจ้าประทานเธอมาให้ฉัน ไม่ใช่พระเจ้ามันดลใจให้รักกัน คนมันจะรักเรื่องมีเท่านั้นแค่สองคนจะเกี่ยวยังไงไม่สนรู้แค่ฉันได้รักเธอ มันเพราะอะไรจะเพราะอะไรไม่คิดจะจำ แค่ฉันมีเธอแค่ฉันรักเธอแค่เธอรักฉัน มันเพราะอะไรจะคิดทำไมแค่สมการรักลงตัวเท่านั้นจริงๆก็ความรักฉันมันไม่เคยเรียกร้องใคร ตอนมาเจอเธอจนได้รักและยังรักกันอยู่รู้เลย ไม่ใช่พระเจ้าประทานเธอมาให้ฉัน ไม่ใช่พระเจ้าที่ทำเราให้พบกัน ดาวที่บนฟ้าว่าไปได้ทั้งนั้น จะรอจะลังเหตุผลไม่อยากรู้ ไม่ใช่พระเจ้าประทานเธอมาให้ฉัน ไม่ใช่พระเจ้ามันดลใจให้รักกัน คนมันจะรักเรื่องมีเท่านั้นแค่สองคนจะเกี่ยวยังไงไม่สนรู้แค่ฉันได้รักเธอ และฉันรู้ว่าทุกอย่างยังมีเหตุผลของมัน และฉันก็เชื่อใน
กระจายแน่
กระจาย แด เอายังเอา
จะกระจายไหม
กระจายนี่
กระจาย
สามสี่
เต็มเต็มเลย เอาใหม่มันต้องแบบมันเออมันจะแตก
หรือหรือจะมาบนพื้นแล้วทุบดิ
หนึ่งสองสาม
เออ ขึ้นมาขึ้นมาควันกระโหมงนั่นแหละควันไม่ต้องปิดแล้วควันไม่ต้องปิดแล้ว
ขึ้นมาเลยพี่ค่อยๆยิ้มอาปากยิ้มกว้างๆอาปากกว้าง โอเค
ลงมาอีกทีลงมาอีกทีอีกที
เล่นเล่นกับต้นไม้พี่เล่นกับต้นไม้หน่อย หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
โอ้มาฟัน
หัวเราะ
จริงเหรอ
เอาเอาเลยเอาเลยเอาได้เลยเอาได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ได้ตุ๊กตาทองเปล่า
เฮ้ย อ่ะอะไรก้อย
อ้าวต้องปิดก่อนไหมเนี่ย
เอาละอ่ะ
พวกเราพร้อมยัง
ดูโฆษณาโพติโก้ป่ะ
ของพี่เป็นภาคเสริมว่ะมีภาคเสริมแต่ไม่มีภาค
ไม่ต้องใช้สมองให้ตึงก็ได้นะ
เฮ้ยมึงหามุมอะไรของมึงเนี่ยอาซิมุตอยู่นั่นแหละ